ก็สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC นักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่านนะครับ ก็ผมเอาสูตรเก่ามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับนะ หมดแล้วนะครับเข้าตัวกลับนะครับนะ ก่อนจะไปดูรายละเอียดนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ คำเตือนกันก่อนเนาะนะครับเนาะจะได้ ให้เป็นข้อเข้าใจกันด้วยนะครับว่านะครับคำเตือนนะครับทางช่อง ของผมนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนะครับให้นอกข้อมูลนะให้แนวทางนะครับตัวเลขนะครับจากการคำนวณนะครับ และสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ สูตรนี้นะครับถ้า ก็หลายท่านที่บอก ตามนะครับเนาะก็ ก็ได้เอามาให้ชมกันนะครับเนาะสูตรที่ผิดก็ผิดนะครับสูตรที่ถูกเข้าก็เข้าเนาะ ก็ทุกสูตรที่ลงให้นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องมาตามผมทุกสูตรทุกชุดนะ ให้คุณเลือกใช้เอานะครับเนาะสูตรไหนเดินสูตรไหนคุณมั่นใจสูตรไหนคุณเรียกว่าใช่ คุณก็เลือกเอานะครับคุณคิดว่าไม่ใช่ก็ แค่ห่างแค่นั้นเองนะครับนะครับมาดูในส่วนของตรงนี้กันนะครับเนาะ นี่คือสูตรเก่านะครับสูตรเก่าผมเขียนใส่กระดาษตรงนี้เนาะ นะครับเนาะ ก็ดูกันนะครับนี่เป็นสูตรเก่านะครับนะตามต่อนะครับสูตรเก่าสูตรนี้ และผมก็ได้มา เขียนใส่กระดาษนะหลังจากมีทุนมีงบเนาะก็ได้ซื้อกระดาษ A4 มาเขียนแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันจะได้ชัดเจนเนาะบางคนก็บอกว่าไม่ชัดเจนบางคนก็บอกว่า ดูไม่ชัดนะมองไม่เห็นนะผมก็เลยมาทำแบบนี้ให้นะครับเนาะ เอามาเป็นแนวทางกันนะครับนะ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากช่องด้วยแล้วกันนะครับช่อง เดี๋ยวช่องผมจะเขียนช่วงล่างๆก็แล้วกันนะครับอันนี้เป็นสูตรเก่านะเดี๋ยว แอดขอเขียนตรงนี้ว่าเป็นสูตรเก่า หัวมุมก็แล้วกันนะครับเนาะ จากสูตรใหม่กลายเป็นสูตรเก่านะครับนะเพื่อนๆนะก็ เอาให้เพื่อนได้ดูกันนะมาดูกันนะครับ มาดูนะครับเนาะเดี๋ยวมาย้ำกันอีกทีวิธีคิดวิธีคำนวณกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับเนาะ ก็อย่าโกรธอย่าว่ากันนะถ้าผมมาย้อนกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับเนาะ นะครับวิธีทำนะครับใช้สูตรหลักสิบบนนะครับก็ใช้หลักร้อยหลักสิบบนหน่วยบนนะครับ3ตัวเนี่ยนะครับมาบวกกันนะ4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6นะครับก็ได้6เนาะบวก1บวกเพิ่มมาอีก1ก็จะเป็น7นะครับเนาะส่วนในสูตรของหลักหน่วยบนนะครับเนาะ ก็จะใช้หลัก10บนบวกหลัก10ล่างนะครับเนาะหลักหน่วยบนบวก10ล่างนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ1แล้วก็บวก1คงที่แค่นั้นเองนะครับเนาะอย่างงวดนี้มาดูในงวดนี้ก็แล้วกันนะครับเนาะ4 1 1นะครับเนาะหลัก10นะครับก็จะเป็น6เนาะบวก1ที่ก็เป็น7นะครับ หลักหน่วยนะครับก็9 1บวก9เป็น0เนาะเป็น10นะครับให้ตัวหลังเนาะแล้วก็บวก1คงที่ก็ได้0กับ1นะครับและผลรางวัลที่ออกมานะครับเนาะเพื่อนๆนะครับนะ ก็ออกที่417นะครับนะ สูตรนี้เน้นไปที่2ตัวบนนะครับเนาะ กันล่างด้วยก็ดีนะครับเพื่อนๆนะจะได้ไม่พลาดกันนะครับนะ417นะครับก็เป็นตัวกลับของตัวนี้นะผมบอกแล้วสูตรนี้เป็นตัวกลับนะ เด่นมากเลยตัวกลับนะครับนะ สูตรนี้เด่นมากเลยตัวกลับนะครับเนาะ สูตรนี้จะเด่นที่ตัวกลับนะครับเนาะ พอดูตามสถิติแล้วเนี่ยเขาเด่นมากที่สุดคือตัวกลับนะครับนะ วายอันนี้ก็หมด <laughs> อันนี้ก็หมด เอาสีเขียว เป็นไงบ้างสีเขียว หมดไหมอันนี้ยังพอ ไปได้นะมาดูเอานะครับน้ำเพื่อนนะ มาดูในส่วนของงวดที่2นะครับของวันที่10ของวันที่1นะมีนาคม2566นะครับ ก็4บวก1บวก7นะครับมา ก็จะเป็น12นะครับนะบวก1ที่ก็จะเป็น3นะครับได้ดังนั้นในหลักสิบบนเราได้ที่เลข2และเลข3นะครับ ส่วนในหลักหน่วยนะครับ7บวก8เป็น5นะครับบวก1คงที่เป็น6นะครับนะ และนะครับผลรางวัลที่ออกนะครับ ก็คือนะครับ6 5 2นะครับนะ ตัวเลขที่ได้นะครับนะ5 2 2 5เข้าตัวกลับนะครับนะ สูตรนี้บอกแล้วว่าจะเน้นไปที่ตัวกลับจริงๆนะครับนะงวดที่แล้วก็กลับเหมือนกันนะไปดูเป็นขั้นตอนไปนะครับ อย่ารีบนะครับอย่ารีบถ้ารีบอ่ะเพื่อนจะไม่เข้าใจนะครับ จะได้ไปคำนวณย้อนหลังดูกันนะครับอย่ารีบนะ ดูให้จบนะครับ มาดูในส่วนของงวดต่อมานะครับเนาะ ของวันที่16ที่ผ่านมานะครับ652เนาะ6บวก5เป็น1 1บวก2ไปเป็น3นะครับบวก1ของที่เป็น4เนาะหลักหน่วยก็จะเป็น2บวก5ก็จะเป็น7นะครับบวก1ของที่ก็เป็น8เนาะจับคู่เป็น3 7 4 7 3 8 4 8นะครับและผลรางวัลก็ออกที่นะครับนะ8 7 3นะครับนะผลรางวัลก็ออกมาตรงนี้ นะครับ เอามาให้เพื่อนดูกันอีกหนึ่งครั้งนะ ให้ชัดเจนนะครับดูได้ชัดๆกันนะครับจะได้ไม่ต้อง แคปหน้าจอแล้วก็ไปซูมดูอีกหนึ่งเอาดูแบบชัดๆตรงนี้ไปเลย 3งวดติดนะครับนะ FC ทุกท่านนะครับนะพ่อแม่พี่น้องนะก็ ดูไว้นะครับ เป็นสูตรเก่าคนที่จำจริงๆนะครับนะท่านจะรู้ท่านจะเห็นนะครับว่าสูตรนี้นะครับ มาจริงนะ มาจริงนะครับนะมาจริง เดี๋ยวผมจะเปิดเทียบดูกับสูตรเก่าให้ดูนะครับ เปิดเทียบกับสูตรเก่าให้ดูนะครับนะ สูตรเก่ามาจริงนะเพื่อนๆนะก็ดูเอานี่ ครับเป็นสูตรเก่า โอเคนะดูแล้วทีนี้ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับในงวดของวันที่นะครับ1 เมษายนนะครับเนาะ1นะครับ4 6 6นะครับมา เลขนะครับก็คือ3ตัวเอา3ตัวท้ายรางวัลที่1มาตั้งนะครับ8 7นะ7 3นะครับ2ตัวล่างออก 73ใช่ไหม73 73 73นะครับนะทีนี้นะครับเราก็มาดูกัน ในส่วนของสูตรนะครับ หลักสิบนะ ยิงยาปื๊ดมาตรงนี้เลยอ่ะ นี่อ่ะขีดตรงนี้ไว้ให้ครับ8บวก7เป็น5นะครับ5บวก3ก็จะเป็น8นะครับ เป็น8บวก1เป็น9นะ ก็ตั้ง2ตัวนะครับเนาะ ก็จะได้ทั้งหมด4คู่นะครับ4คู่ใครว่าเยอะก็ ผมก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วถ้า4คู่คุณว่าเยอะ ถ้าคุณติดตามจากสำนักอื่นสำนักนี้สำนักนั้น สำนักทั่วๆไปนะครับ ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะ แต่ของผมมัน4คู่ก็จัดอยู่ตรงนี้แหละนะครับเนาะ ในส่วนของสูตรหลักหน่วยนะครับก็ใช้ ตัวนี้นะครับมาบวกกันนี่อ่ะ หลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่างนะครับ7บวก3นะครับเป็น0นะครับเพิ่มแต้มไปอีก1ครั้งก็เป็น1นะครับ ในนี้ก็เป็น90 91นะครับประจำงวดของวันที่16นะครับอันนี้เราก็รอ นะครับว่าจะมาไหม แต่มีหนึ่งตัวนะที่ผมบอกเลยนะ ชัวร์แน่นอนนะ ผมให้เพื่อนๆเอาไปก่อนเลยนะตัวนี้เลยนะครับนี่ ผมให้เพื่อนๆไปก่อนเลยนะ91นะครับ นะ ผมให้เพื่อนๆไปก่อน91นะครับเพราะอะไรนะครับนะ มันไปอยู่กับสูตรนี้ของผมเลยนี่อยู่ตรงนี้นะ ขอขอบคุณนะแอดนิรนามที่เอาข้อมูลมาแบ่งปันนะครับ เพื่อนๆอยากรู้คิดยังไงนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเลขเด่นนะ วิธีทำเลขเด่นนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ด้วยกันเดี๋ยวแอดจะเขียนด้วยดินสอนะครับนะมาดูนะครับนะ เหตุผลอะไรผมให้91เหตุผลนะครับผมทำไมให้91นะดูนะครับนะเหตุผลทำไมผมให้91นะครับนะ ผมจะเขียนตรงนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับเนาะ เนี่ยผม เหตุผลที่ผมให้นะครับก็คือตัวนี้นะ เขียนผิดอ่ะเหตุผลที่ผมให้นะก็คือนะครับ289นะครับ นะครับ นี่ผมให้มาแล้วนี่เอาทีนี้ในสูตรนี้นะครับ มาดูตัวชน ก็จะมีเลข9และเลข8นะครับนี่ ผมให้8และ9นะเด่นนะอันนี้ผมให้เผินๆเพื่อให้ดูไปด้วยกันนะทำไมผมถึงเลข91นะไปดูในส่วนของสูตรที่2นะครับเนาะ นะครับสูตรที่2นะครับนะ นี่อ่ะ ทีนี้มาดูตัวชนนะครับนะ ตัวนี้นะครับที่ชนนะอยู่ตรงนี้นะ นี่มันอยู่ตัวชนมันอยู่แค่นี้นะส่วนตัวเนี้ยครับก็ไปชนเพิ่มอีกตัวนี้นะ เพิ่มตำแหน่งเข้าไปทั้งหมดนะถ้าจะจับง่ายๆก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ2นะครับ289 4 6 8นะครับ189นะครับ135นะครับ159 3 4 6นะ ทีนี้ทั้งหมดมันมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6 สูตรเนี่ยนะครับมาดูตัวชนนะ มี9 1 9 2 9 3ยกกำลัง9นะครับ1 2 1 3นะ อ่ะตัวที่2ก็คือ1นะครับตัวรองนะครับก็มี8 1 8 2นะ ตัวรองก็จะมี8และ6นะครับนี่อ่ะ ผมไปอย่างไวนะนี่อ่ะแล้วก็เลข4เลข5นะ8 4นะครับ8 4 8 4 5นะครับนี่อ่ะแต่จับตัวเด่นๆเนี่ยก็คือ91นะครับ จับตัวเด่นใส่กันเลยคือ91นะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหลักร้อยไปนะครับก็จะเป็น8 9 1 6 9 1 4 9 1 5 9 1อ่ะ สูตรทุกสูตรนะครับย่อมมีเข้ามีหลุดอันนี้ผมมาดูวิเคราะห์ให้เพื่อนๆนะเดี๋ยวจะให้ดูในคลิปต่อไปวิธีคิดนะครับเดี๋ยวตรงนี้อ่ะเราแค่ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันเอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะจบเพียงแต่เท่านี้นะครับนี่ผมเน้นให้ตามนี้แหละครับตัวนี้จะมาหรือไม่ก็รอดูกันนะครับก็ให้เป็นตัวอย่างแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ